สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะวันนี้จะมา พามาทำความรู้จักกับน้องน้ำชานะคะช้างอีกเชือกของ แม่ควานแล้วก็ครอบครัวของเราได้ดูแลนะคะ มาดูกันค่ะ ต้มเขามีชื่อเล่นว่าน้องตุ้มนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือชื่อน้องน้ำชานะคะ ไปดูกันนะคะ เป็นไงบ้าง นะคะ มาดูกันนะคะว่าน้องเขาทำอะไร น้องตุ้มเป็นไง เป็นยังไงบ้างคะ อ่า เนี่ยนะคะคะแนนที่ได้ก็ซื้อต้นสับปะรดนะคะมาไว้ให้น้องช้างของเราได้ทานนะคะ โอเคนะคะ อายุได้ประมาณ อายุเท่าๆกันกับน้องใบเตยค่ะอายุประมาณยี่สิบหกปีเหมือนกันค่ะแต่น้องเขายังไม่มี ลูกเลยนะคะยังโสดนะคะสาวโสดค่ะสาวโสด สาวโสดนะคะ บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้ค่ะช้างของเราผูกในป่านะคะช้างของเราผูกในป่าเพราะว่าตกงาน ตกงานก็คือเลี้ยงตามอัตภาพนะคะเลี้ยงตามอัตภาพนะคะ ก็ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อนะคะต่อแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นน้อง พายทับไทยนะคะที่แม่ควานแล้วก็ครอบครัวนะคะดูแลอยู่นะคะ น้องทับไทยของเราอายุน่าจะประมาณสามสิบกว่าๆแล้วนะคะไม่แน่ใจว่าสามสิบเท่าไหร่นะคะก็ เป็นช้างที่นิสัยดีค่ะเพียงแค่เขามีงาเฉยๆนิสัยเขาจะเหมือนตัวเมียนะคะ ใจดีค่ะใจดีนะคะ ไม่ ไม่ค่อยจะงอแงอะไรนะคะ ก็ถือว่า เป็นอีกเชือกหนึ่งนะคะที่ ที่มาแนะนำแม่ควานมาแนะนำให้รู้จักนะคะสำหรับช้างครอบครัวของเราช้างครอบครัวใบเตยของเราอีกหนึ่งเชือก น้องชื่อพายทับไทยนะคะน้องก็ผูกในป่าเหมือนกันค่ะผูกในป่าเหมือนกันนะคะผูกในป่า ก็นี่แหละค่ะ อาหารนะคะมาดูอาหารกันเนาะ มาดูอาหารของน้องนะคะ ก็ให้ทาน น้องเขาเป็นช้างตัวผู้ก็ให้ทานปริมาณที่จำนวนจำกัดค่ะ คือไม่ให้อ้วนมากนะคะ ไม่ให้น้องอ้วนมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้องดอกเหมยกันนะคะ ดูน้องดอกเหมยกันนะคะ ดอกเหมยจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ วันนี้แม่ควาน พามาท่องท่องป่านะคะ มามาท่องป่านะคะ เข้าไปทางไหนเนาะไปทางไหนได้บ้าง ไปหาพี่ดอกเหมยทางไหนได้บ้างเนี่ย พาลุยป่านะคะพาลุยป่านะคะ ไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ย พี่ควานเขาเอาช้างน้องดอกเหมยไปทางไหน อยู่ในป่าไปไม่ได้ เข้าไม่ได้เขาเข้าทางไหนหรอ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหาวิธีทางเข้าเข้าไปหาน้องดอกเหมยนะคะเดี๋ยวไปทำความรู้จักกันนะคะ โอเคค่ะมาต่อนะคะตอนนี้เราหาทางเข้ามา หาน้องดอกเหมยได้แล้วนะคะมาดูกันนะคะ ดอกเหมย ดอกเหมยเอ้ย ดอกเหมย นะคะ ตัวนี้ชื่อน้องดอกเหมยนะคะ ที่แม่ขวัญและครอบครัวนะคะดูแลอยู่น้องอายุประมาณ อ่า ยี่สิบ ปลายๆนะคะสำหรับเชือกนี้นะคะ ไหนสับปะรดน้องอยู่ตรงไหนคะ สวัสดีค่ะสวัสดีดอกเหมยนะคะ นี่คือมาทักทายกับน้องดอกเหมยของเรานะคะ โอเคก็คือว่า แล้วก็จะมีอีกเชือกหนึ่งแต่แม่น้ำหวานนะคะแม่น้ำหวานไปผูกในป่านะคะแม่ควานหาไม่เจอ คุณตาเอาไปผูกในป่าลึก แม่ควานหาไม่เจอก็เลยอาจจะมาขอทำความ แนะนำช้างทั้งหมดให้ อ่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านได้รู้จักได้ทำความรู้จักกับช้างครอบครัวของเราช้างครอบครัวช่องน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะ โอเคค่ะ